ค่ะตัวอย่างนี้นะคะเขาให้พิจารณาว่ากราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ ห้า มีลักษณะเว้าขึ้นและเว้าลงบนช่วงใดบ้างนะคะ พร้อมทั้งพิจารณาจุดเปลี่ยนเว้า นะเรามาทำกัน ในการดูจุดเปลี่ยนเว้าเราก็ต้องดู f ที่มี อนุพันธ์อันดับสองนะคะแล้วก็ลอก f ก่อน f(x ของเราก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ ห้า งั้นถ้าเกิดเราดิฟหนึ่งครั้งนะคะก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วย หก เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สิบสอง ถ้าเราดิฟอีกหนึ่งครั้งนะคะจะได้เป็น สิบสอง เอ็กซ์ บวก หก นะงั้นจุดเปลี่ยนเว้า ก็คือจุดที่ f double prime x มีค่าเท่ากับศูนย์ หรือว่า สิบสอง เอ็กซ์ บวก หก มีค่าเท่ากับศูนย์ หรือว่า x เท่ากับลบหกส่วนสิบสอง ซึ่งก็คือลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะงั้นจุดเปลี่ยนเว้าเกิดขึ้นที่ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ต่อมาเรามาดู ว่าช่วงนะช่วงที่เว้าขึ้น นะคะช่วงที่เว้าขึ้นก็คือ มันจะเป็น f double prime x เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์ แสดงว่า สิบสอง เอ็กซ์ บวก หก ก็ต้องมากกว่าศูนย์ แสดงว่า x ก็ต้องมากกว่าลบหกส่วนสิบสอง ซึ่งก็คือลบหนึ่งส่วนสอง นะคะ เพราะฉะนั้น ที่เว้าขึ้นนะคะช่วงที่เว้าขึ้น ก็คือ ช่วง ที่ x มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองคือลบหนึ่งส่วนสองจนถึง infinity นั่นเองนะคะ ต่อมามาดู ช่วงที่เว้าลง ช่วงที่เว้าลงก็คือช่วงที่ f double prime x ของเราน้อยกว่าศูนย์ หรือว่า สิบสอง เอ็กซ์ บวก หก น้อยกว่าศูนย์ หรือว่า x น้อยกว่าลบหกส่วนสิบสองซึ่งก็คือลบหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นช่วงที่ เว้าลงนะคะก็คือ ช่วงที่ลบ infinity จนถึงลบเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ค่ะ